มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แบมแบมเผยสเปคผู้หญิงแบบนี้ดึงดูด และแบบนี้ที่ไม่ชอบ เป็นหนุ่มที่สาวๆทั่วโลกชื่นชอบมากๆนะคะสำหรับแบมแบมกันพิมุกภูวกุล หรือว่าแบมแบมGOT7ล่าสุดเจ้าตัวออกรายการถ้าหนูรับพี่จะรักป่ะ งานนี้มีถามถึงเรื่องความรักนะคะ แล้วก็เผยสเปคสาวๆที่ชอบด้วยค่ะ พร้อมทั้งบอกว่าผู้หญิงแบบไหนนิสัยแบบไหนที่ say no นะคะ หนุ่มแบมแบมชอบคนผมสั้นประมาณไหล่เพราะว่าดูคลีนมากกว่า ไม่ติดว่าสัญชาติไหนสำหรับนิสัยที่ชอบเป็นคนที่ฟรี ไม่ชอบคนที่ห้ามเจอเพื่อน ห้ามออกข้างนอก ตนจะไม่ค่อยชอบ ชอบผู้หญิงทำงานเก่ง ภายนอกอาจจะดูเรียบร้อยน่ารักแต่ว่าแอบเซ็กซี่ แบมแบมเผยสเปคผู้หญิงแบบนี้แหละดึงดูด และแบบนี้แหละที่ไม่ชอบ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ